ใจดีหลายท่านนี้ค่ะ ถึงแล้วให้ท่านไปลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนบริเวณด้านในนะคะ โดยเฉพาะผู้เข้าแข่งขัน
อย่าทำให้ถึงลำบากใจ
ไม่บอกแต่ว่ามีเกี่ยวกับเรื่อง รูปค่ะตอนนี้เชิญคุณเฉลิมพงศ์ทางด้านของการที่ปรึกษาอาวุโสบริษัทนิสสันมอเตอร์และไทย
เจออย่างนิสสันมอเตอร์ ให้ผมขึ้นมากล่าวเป็นภาษาไทย สคริปต์ภาษา
วิภาวดีนะครับใช้ทางด่วน นะครับเส้นทางของ
หนึ่ง นิสสันทีด้าเฮ้
นิสสันทีด้าดีจริงๆ เย้
รถแล้วขับไปที่ TC ที่ 2 ต่อได้ที่เขาเขียวรบกวน
ว่าให้เสิร์ฟ
ใช่ครับ
นะ มาแล้วตอนนี้ที่ฉันเคย นะให้เอามือจับหูแล้วทีมงานเราไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารชื่อว่าอะไร
ช้อยครับกอไก่
เลียงผา
จริง ครับมารวมตัวกันเจอกันที่โชว์รูมนิสสันของเรานะครับเดินทางกันมาต้องบอกว่า คุณเฟิร์นและคุณใหม่นะครับร่วมใจถามเลยนะครับคนหนึ่งเหยียบเบรกคนหนึ่งเหยียบคันเร่งจาก
ค่ะ ชนะเลิศไปแล้ว
รถหมายเลข20ครับมาทางด้านฝั่งนี้เลยโอเคนะครับขอบพระคุณมากนะครับในทุกความร่วมมือ
ใช่ค่ะ ค่ะขอสอบถามเอาขึ้นไปเขียนบนห้องนะแล้ววันพรุ่งนี้เอามาส่งด้วยพร้อมกับมารับของที่ระทึก
นะ